เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะมาอยู่กับผมนะฮะในรายการ THE Ak Auto Gamer นะครับ เอาเลยครับ วันนี้นะครับมาทำอะไรเหรอครับ ก็มาโปรโมท channel ให้คนคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า คิวนั่นเองนะ ซึ่งช่องเก่าเขาก็ เป็นช่องนี้นะฮะเดี๋ยว สักครู่นะฮะ ไม่สิ เดี๋ยวเอาช่องใหม่ให้เลยแล้วกันนะช่องใหม่เขาว่าชื่อว่า The CUTE Q แล้วก็ GAMING ครับ Gaming ครับ TV ครับ โอเคครับผม ก็เป็นช่องนี้นะ ก็ผมจะมาโปรโมทให้นะฮะ นะครับ เขาก็ทำเกี่ยวกับเกมโกโทเปียอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็นั่นแหละนะฮะ ก็ เข้าไปดูเขานะฮะว่า อันนี้ก็ช่องเขานะฮะว่าเป็นยังไงนะ ส่วน intro นี้ก็ผมเป็นคนทำให้นะ ก็จะมี by THE Ak Auto gamer นะฮะ เดี๋ยว ให้ดูนะ อันนี้ผมก็ เขาจ้างให้ผมทำนะ นั่นแหละนะครับ นี่ครับ ก็จะมีชื่อผมนะ แล้วก็รูปผมที่อยู่ข้างๆล่างนะ โอเคครับผม เขาก็ คือคลิปเขาแหลกมากนะฮะ คลิปแรกนะครับ บอกตรงนะ แหลกมากนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยนะฮะ เนี่ย กดไลค์ไว้นะฮะ แล้วกดติดตามเขาด้วยนะฮะ 1 คนนะฮะ โอเค นี่ครับ เป็นคลิป แรกของเขานะฮะ โอเค ก็ อันนี้เขาก็แจกรหัสนะฮะ แล้วก็แจกจริงๆนะฮะ ก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยว นี่นะฮะ โปรโมทให้เขา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์อะไรอย่างนี้ ให้ไปด้วยนะฮะ เราก็มาดูช่องเก่าของเขานะฮะ ว่าเป็นช่องไหนนะ เดี๋ยวเราให้ดูช่องเก่าของเขานะ ช่องเก่าเขาจะเป็น แบบ cast Minecraft นะฮะ เมื่อก่อนเขา cast Minecraft นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ครับผมช่องเก่าของเขานะ เราก็จะมาดูนะ นี่คือช่องเก่าของTHE Cute นะฮะ ช่องเก่าเขาชื่อแบบโคตรตลกเลยฮะ แบบคิวข้าวหมูกรอบอะไรของเขาก็ไม่รู้นะฮะ แม่ง ชื่อมันตั้งดีๆก็ไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคครับผมก็มีแบบประมาณนี้นะ ช่องเก่าเขาก็ไม่ต้องโปรโมทอะไรมากมายหรอกครับ ก็ ไอคนที่มาติดตามช่องนี้อยู่ไปติดตามช่องนั้นด้วยนะครับ เพราะเขาเลิกทำช่องนี้ไปแล้วนะครับผม โอเค นะครับ ก็ช่องใหม่ก็เป็นช่องนี้นะฮะ ชื่อ THE Cute Gaming TV นะครับผมแหม intro ก็ใช้ได้นะครับผมทำให้นะ แหม intro ใช้ได้นะ ใช่ เฮ้อหน้าโถ โอเค ตอนจบคลิปก็จะมี intro ที่ผมส่งให้ไปนะ ก็ดีนะครับ ก็เอ้ยไลค์3ไลค์แล้วว่ะ เมื่อกี้ยังมี1อยู่เลยนะ โอเค นะฮะ คนติดตามก็1คนนะ เป็นผมเองนะฮะ โอเคครับผมก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งโง่ๆอันนี้นะครับ แกผมขี้เกียจกดนะครับ เพราะว่าถ้ากดแล้วเนี่ยแม่งเดี๋ยวลงอะไรมันเครื่องแบบแบบอยู่ดีมันลงอะไรเงี้ยน่ารำคาญอะไรประมาณนั้นผมเยอะแล้วไงก็เลยไม่ได้กดนะฮะ ก็นะครับผมก็วันนี้ก็ขอฝากไว้กับเท่านี้นะ THE Cute gaming TV นะผมก็ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า THE Cute gaming TV นะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะ ปง เดี๋ยว นี่ครับ ชื่อเขาก็ชื่อ The นะฮะ The C U T E ครับ แล้วก็ G A อ้าว เฮ้ย ลบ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  G A M I N G แล้วก็ TV ครับผม นะฮะ TV ครับ TV ครับ TV ครับผม วาดเล่นทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ปิดไปครับ โอเคครับผม ก็ โอเค ก็ใช้ปากกาก่อน ก็สงสัยก็ต้องลามันก่อนนะฮะ โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลากันแล้วครับ ก็บ๊ายบายนะฮะ
Summer.